สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้วัชคนเพลงบ้านๆ บ่าวไทยย้อบึงกาฬสิพาไปรู้จักกับหมากไข่เต่า ผลไม้โบราณพูนะครับ เคยเห็นแต่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ครับ เพิ่งสิมาเห็นเนี่ยครับหลายสิบปีแล้ว มีผู้ใดเคยเห็นบ่น้อครับ ลักษณะต้นเพิ่นก็สิเป็น ไม้พุ่มเล็กๆนะครับ สูงประมาณสักหัวเข่านี่นะครับ ใบยาวๆผิวมันๆนะครับ ลูกของเพิ่นก็สิออกกลมๆลีๆนะครับ ลูกสีเขียว ลักษณะก็สิคล้ายๆไข่เต่าเลยนะครับ ลูกก็บ่ใหญ่นะครับ ประมาณส่ำหมากปางนะหรือลูกเท่ามะปรางนะครับ ช่วงยังดิบอยู่ก็ สิเป็นลูกสีเขียว ปนสีขาวมนๆนะครับ ผิวเพิ่นก็สิหยาบๆนะครับ เป็นสากๆคล้ายๆกับผิว ของลูกเมลอนนะครับ ประมาณนั้นเลยครับ เพิ่นก็จะขึ้นตามป่าทั่วไปแหละครับ แต่ว่า หายากครับ เพิ่งจะมาเห็นนี่แหละครับ ต้นนี้ก็ขึ้นอยู่ ในสวนยางครับ เห็นมีอยู่สองต้นครับ ก็คิดว่าสิอนุรักษ์ไว้นะครับ เป็นผลไม้ หาเบิ่งยากนะครับ เพราะบ่ค่อยบ่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าเซิร์ชเบิ่งใน Google ก็บ่เห็นมีนะครับ เห็นมีแต่หมากไข่เต่าหรือหมากกล้วยเต่า ที่เป็นเป็นท่อนๆนะครับ หมากกลมๆลีๆแบบนี้บ่บ่เห็นมีนะครับ ก็บ่รู้ว่ามีแต่ทางภาคอีสานบ่หรือ ภาคอื่นก็บ่รู้ครับ ผู้ใดเคยเห็นก็บอกกันเด้อครับเด้อ คอมเมนต์บอกกันเด้อครับ ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วครับ ลูกที่สุกก็จะออกสีส้มนะครับ เขาก็ลองบีบเบิ่งนะครับ ถ้าเกิดมันออกนุ่มๆสักนิดนึงแล้วก็แสดงว่า กินได้แล้วครับ สุกพอกินได้ละ นี่ครับหน่วยเพิ่นกลม งามดีนะครับ กลมๆลีๆนี่ครับลูกประมาณส่ำมะปรางนี่แหละครับ อันนี้ก็มะปรางอยู่สวนแล้วครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่สวนยางนะครับ มื้อนี้แดดดีครับ แดดร้อนหลาย <laughs> ครับตอนนี้ก็สุกเบิดแล้วครับ สุกทั้งต้นแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิได้เก็บแล้วครับ ไปลองกินเบิ่งเนาะครับ ว่าที่รสชาติมันสิเป็นจั่งใด นี่เก็บมาแล้วครับ ได้หลายลูกอยู่ครับ นี่ทิ่มเป็นบางลูกครับ มันสุกเกิน <laughs> ไปเก็บช้าโพด เดี๋ยวสิมาปอกซิมกันเบิ่งครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดรสชาติสิแซ่บบ่ นี่ครับ เนื้อข้างในก็จะเป็นสีส้มนะครับ ปุยๆ เนื้อนวลนะครับ กลิ่นเพิ่นหอมๆนะครับ คล้ายๆไอ้หมากคันทรสนะครับพี่น้อง เสียอย่างเดียวเนื้อบางติดเม็ด เนื้อบ่หลายเลยครับพี่น้อง แต่รสชาติก็หวานหอมดีนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้วัช ฅนเพลงบ้านๆนำเด้อครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ